สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวนุนะคะ เอ้า วันนี้นะคะ
มาละ 10 บาท
ขอกินผักหน่อยสิ มิ้นขอผักหน่อยมิ้น
นะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ
ไม่ได้ เอาก็หยิบเองสิ โอ้ย ป้าปุ้ยก็ทำงานหาตังค์อยู่เนี่ย ตอนเย็นมีเด้งดึ๋งหรือเปล่าเนาะ พาเด็กไปเล่นเด้งดึ๋ง
ถ้ารำอยู่
ได้รองเท้าใหม่ ได้รองเท้าใหม่
เกิน 3 วัน
ทั้งเต็นท์ทั้งเก้าอี้นะคะ อันนี้ก็มาจาก โอ้ ทางบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะ บ้านสฤษีนะคะ
ข้างในต้องการน้ำไหมคะ
ไม่ต้องครับผม
ไม่ต้องการน้ำค่ะ
<laughs> โอ้ จะอาบน้ำให้บ่ อ้าว เจ้าคือใจดีแท้ จิโกมั้งร้อนน่ะ ดูแล้วน่ะ
น้ำได้เมื่อวาน
<laughs> อาบแล้ว อาบแล้วเมื่อวาน <laughs> วันนี้ยังไม่ได้อาบเด้ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มนะคะ ที่ถ่ายรูปนะคะ
ไม่ให้มันฟูไง มันจะได้ไม่คันไง ถ้าไม่รดน้ำมันจะคัน ฝุ่นละอองมันจะปลิวนะ
นะ ดีเสร็จงานนู่นโน่นนี่นั่นนั่นนั่น ฝนตกเก็บเห็ดอีกแล้ว
เราจะได้เก็บเห็ดตรงนี้แหละ
เก็บเห็ดฟางติ อ้าโห
เราก็ซื้อเสื้อเห็ดฟางมาใส่เนาะ ยัดยัดยัดเข้าไปนี่ ยัดยัดเข้าไปแล้วก็ โอ้ย ตื่นเช้ามาก็มาเก็บเห็ด
อ่ะ มันออกอะลีเด้อ ถ้าเห็ดเน่า เออ เฟืองเน่าน่ะ
ฮะ เออ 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 เออ
นี่ไง โอ้ย ออกมา
ปีนี้ก็จะขึ้นแถวนี้แหละ ปีนี้กันนี่
ป้าดานั่นนะ ที่ตั้งเป็นแถวนั่นนะ ออกมาเป็นจุ่มเป็นจุ่ม แม่น โอ้ย เก็บคักแต่เด้
ยัดใส่ เอาเสื้อเห็ด
เก็บนี่คักเลย
โอ้ย เฮาก็ดี เฮาก็ม่วนเก็บเห็ดแล้วบัดนี้
ประดับประดานะคะ FC เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโคมไฟนะคะ เด้ย
ฉายาใหม่แล้วนะ
ฮะ
ฉายาใหม่แล้ว
อะไร บอ โอ้ แอนเด้งเหรอบอ
ไม่ใช่หมูเด้งนะ แอน
ไม่ใช่หมูเด้งเหรอ
เด้งดีนะ ไม่รู้ว่าได้
เออ เด้ง
ตะกร้านะ โอ้ย แอนเด้งจนหมดเลย
หาคนอย่างข่อยได้ที่ไหน
ใจ
เออ
ใครจะทุ่มสุดตัวเท่าข่อย ไม่มีอีกแล้ว
รู้สึกกำลัง
เออ
เต้นจนว่าไขมันลดไป 2 กิโล
ตอบมาก็จะไม่จริงใจตอบกลับเหมือนกัน
โอ้ คำหดน้ำซุมื้อ หดน้ำซุมื้อก็ออกอีหลีแหละ
คืนนี้แม่ดานั่งไลฟ์ก็ FC มีที่เก็บเห็ดใหม่แล้ว
ตรงนี้จะเป็นที่วางต้นดอกดาวเรืองเนาะ นี่ค่ะ ป้าดารดน้ำไว้นะคะ เอาฟางมาปูแล้วก็รดน้ำไว้นะคะ
ภาษา
ฮะ
ดาวเรืองมาไว้ตรงนี้บอก
แม่น
เพราะเราว่าคิดว่าเป็นหม่องเล่นไหน
บ่ได้ จะเอาดาวเรืองมาประดับหม่องนี่ล่ะ
เพราะเราว่าคิดเป็นหม่องเล่นซะดอก
เจ้าจะได้มานอนเป็นลูกเสือบ่
เออ เขาจะได้มาตีลังกาอยู่นี่แหละซะดอก
เอ้อ เพิ่นได้เกิบใหม่ เพิ่นดูทางอ่างหมู่
ไหน
อะเบะไปใส่เบะน่ะ
เอามาจากไหน
นี่เด้ แม่ซื้อให้
นี่จะเอาอะไร
ล้างมือ
อุ๊ย อย่าเอาใส่ลูกนี่นะ
ล้างมือ
ล้างมือ ล้างทำไม นี่มันจะเปียกตรงนี้ เอาล้างมือก็พอ ทิ้งถังขยะลูก
จะซื้อบันไดไว้สักหนึ่ง
ยกย้ายไปแล้วเต็นท์นะคะ ย้ายไปแล้ว มินน้อย บ่นอนเลยบ่มิน ฮะ บ่นอนเว็นเลยบ่ คือบ่นอนเว็น นอนแล้วยัง โอ้ เดี๋ยวอันนี้ถูกตาเด้อลูก นี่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  เดี๋ยวลวดทิ่มตาบอดเด้อนี่นะ ลวดนี่นี่ ระวังเด้อ นั่น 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 ลวดจะทิ่มตาคนเด้อนั่น
คอมเมนต์ใต้คลิป
โอ้ เวลาเขาทาง
ห่างกัน 14 ชั่วโมง
โอ้ ตีใดล่ะบาดนี้
คนดู 6 นาที
ฮะ ไปแล้ว อันนี้ก็ทั้งเต็นท์ทั้งเก้าอี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ FC เนาะ เต็นท์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เตรียมนะคะ ย้ายเก้าอี้เนาะ วันนี้ป้าแตนก็อยู่นะคะ ดูงานทั้งวันนะคะ
ไปนะตั้งแต่ 9 โมง 9 โมง อันนี้ก็ กี่โมงแล้ว
ตรงมาไหม ตรงเข้าไป ตรงเข้าไปก่อน ตรงมา ตรงมา
ก็นะคะ เต็นท์ทั้งหมด อู้ แถวนี้ก็หลายเต็นท์อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณหกเต็นท์นะคะ แถวนี้นะคะ หกเต็นท์นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ นี่ดอกไม้นะคะ ซุ้มถ่ายรูปนะคะ สวยมากนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวนุอนุพงษ์ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ